ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อดีตนักธุรกิจอสังหาคิดใหญ่ทำตาม ดีเอ็นเอ ปล่อยกู้พม่าเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นโยบายที่ออกมาโดยนะครับที่เรื่องของการให้เช่าที่ดิน หรือการให้ครอบครองคอนโดนะครับ 75% เนี่ยนะครับมันจะนะครับเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน เข้าข่ายทุจริตเชิงนโยบายเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือเปล่าเรื่องของการปล่อยเงินกู้ให้กับพม่านะครับเพื่อมาซื้อสินค้าในบริษัทตัวเองอันนี้บอกเลยอันนี้เสี่ยงเป็นอย่างมากหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับเหตุการณ์นี้นะครับคนติดคุกมาแล้วนะครับและวันนี้นายกคิดดีๆสุดท้ายแล้วมันจะเป็นการออกนโยบายนะครับเป็นการทุจริตเชิงนโยบายเพื่อให้บริษัทของตัวเองได้รับผลประโยชน์หรือเปล่าคิดให้ดีๆแต่ที่แน่ๆนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่น่าจะตั้งคำถามและประชาชนต้องติดตามในเรื่องนี้ครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ หลายๆคนเข้าไปไม่ได้โกงไม่ได้กินครับแต่ไปออกนโยบายเพื่อ <coughs> จะทำการเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจตัวเองให้กับครอบครัวตัวเองให้กับพวกพ้องตัวเองให้กับบริษัทของตัวเองหรือเปล่าเขาเรียกว่าทุจริตเชิงนโยบายจตุพรย้ำอดีตนักธุรกิจอสังหาได้เวลาเป็นนายกรัฐมนตรีคิดใหญ่ตาม ดีเอ็นเอ ปล่อยกู้พม่ามาซื้อสินค้าอดีตนายกซัดกล้าคิดเชิงผลประโยชน์ทับซ้อนถามคนไทยพร้อมวัดใจลุกขึ้นมาจัดการหรือยัง26 มิถุนายน 257 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์ย้ำถึงแนวคิดขายคอนโดมิเนียมให้ต่างชาติ 75% และครอบครองได้ 99 ปีว่าคอนโดทั้งประเทศสร้างแล้วขายไม่ได้มีประมาณ 1.3 ล้านยูนิตเฉลี่ยราคารวมกันประมาณ 3 ล้านบาทต่อยูนิตเมื่อรวมถึงระบบนะครับจึงเป็นนะครับมูลค่าสูงมากนะครับก็คือมีคอนโดที่สร้างขายไม่ได้แล้ว 1.3 ล้านยูนิต มันทำให้ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้รับผลกระทบหรือเปล่านโยบายนี้ทำเพื่อนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้หรือเปล่าครับ อย่างไรก็ตามแนวคิดนี้เป็นของหัวหน้ารัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติส่วนวิธีการซื้อนั้นต้องเข้าใจระบบของฮ่องกงที่ให้ซื้อผ่านโทเค็นนะครับโดยบริษัทไทยจะไปตั้งสาขาที่ฮ่องกงไว้ซื้อขายไม่ต้องยุ่งยากขนเงินเข้าประเทศมาซื้อแล้วมาโอนในประเทศไทยเป็นเงินบาทนายจตุพรกล่าวอีกว่านายกเดินทางไปต่างประเทศเพื่อชวนชาวต่างชาตินะครับมาลงทุนในไทยขณะที่ยังไม่มีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าประเทศแต่มีแนวคิดจะขยายการครอบครองคอนโดให้กับต่างชาติถึง 99 ปีและซื้อได้ถึง 75% ของคอนโดที่สร้างดังนั้นประเทศมีความเสียหายแทบไม่เหลืออะไรเลย ที่สำคัญธนาคารในไทยส่วนใหญ่ถูกต่างชาติซื้อถือหุ้นจำนวนมาก แทบเรียกได้ว่าเป็นธนาคารต่างชาติมาตั้งแต่ไทยนะครับ ตั้งแต่เมื่อไทยเมื่อบ้านที่ดินนะครับ ประชาชนไม่มีปัญญาผ่อนค่างวด จึงถูกธนาคารยึด แล้วทรัพย์สินตกไปเป็นของต่างชาติที่เป็นผู้ถือหุ้นในธนาคาร นายจตุพรยังกล่าวต่ออีกว่าแนวคิดต่างชาติซื้อคอนโดทำให้เกิดความเสียหายในทางอ้อม โดยไม่รู้ตัวที่หนักอยู่แล้วจะยิ่งนะครับนายเศรษฐาก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีมีอาชีพเดิมเป็นนายทุนอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศไทย อีกอย่างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของบริษัท SC L เศษนะครับล้วนเป็นคนสำคัญทางการเมือง ดังนั้นย่อมเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนเชิงนโยบาย ซึ่งไม่แตกต่างจากอดีตนายกให้เงินกู้พม่าแล้วไปซื้อสินค้าของบริษัทอดีตนายก เสียเองมาคราวนี้รองบอกว่า 2 บริษัทนะครับแสนสิริกับ SC จะสละสิทธิ์นะครับ พร้อมทั้งกล่าวว่าในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก มีโครงการเสนอให้ต่างชาตินำเงิน 40 ล้านบาทมาซื้อที่ดิน 1 ไร่ ได้สิทธิ์อยู่ไทยเป็นพิเศษ จึงถูกกล่าวหาว่าขายชาติส่วนสมัยนี้มีจำนวนขายคอนโดไม่ออกนะครับ ชัดเจนปริมาณ 1.3 ล้านยูนิต ดังนั้นเมื่อเป็นนายกมาจากอสังหาริมทรัพย์แล้วทำไมกล้าคิดเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเชิงนโยบายนี้ขึ้นมา เป็นนายกเซลแมนออกไปต่างประเทศอ้างเพื่อชวนนักลงทุนมาไทย แต่ก็ไม่มีใครคิดจะมาเที่ยวขายคอนโดให้กับชาวต่างชาติซื้อเพื่ออยู่ไทยนาน 99 ปี แต่กองเชียร์ที่ค้านขายที่ดินตะโกนว่าเป็นการขายชาติ ว่าเป็นการขายชาติสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับมาเงียบกันหมดนะครับเมื่อรัฐบาลเศรษฐาคิดจะขายคอนโดแลกสิทธิ์อยู่นาน 99 ปี แล้วคนไทยได้ประโยชน์อย่างไร ดังนั้นจึงได้เวลาที่คนไทยต้องลุกขึ้นมาจัดการ นายจตุพรเสนอว่าหากนายเศรษฐาต้องการจะขายคอนโดแล้วควรทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้น เพื่อคนไทยจะได้มาซื้อคอนโด แต่เมื่อเศรษฐกิจย่ำแย่จึงเสนอให้ต่างชาติซื้อแล้วแลกกับสิทธิการครอบครอง 75% อยู่นาน 99 ปี ซึ่งกระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างยิ่ง ไม่เพียงเท่านั้นคนไทยยังต้องเผชิญกับนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาพรรคเพื่อไทยทั้งบ่อนคาสิโนดิจิตอลวอลเล็ตและยังจะเสียดินแดนให้กับต่างชาติที่ซุกซ่อนไว้ในโครงการแลนด์บริดจ์ล้วนเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งที่คนไทยพร้อมจะวัดใจกันแล้วหรือยังนายจตุพรกล่าวก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่ามันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าต้องคิดเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ